สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกทีนะครับ กับโจทย์การบวกและลบเลข วันนี้เราจะมีทั้งบวกและลบเลขนะครับ โดยใช้นิ้วนั่นเอง คุณครูจะพาเราทำ5ข้อนะครับ แต่คุณครูแจกใบงานให้เราแล้วนะ ลองไปดูนะครับ ว่าเหมือนกันไหมนะครับเรามาดูที่ข้อแรกครับ6บวก31ลบ20นะครับ ตั้ง6ขึ้นมาครับ บวก31บวกหลักหน่วยก่อนนะครับ1ต่อไปบวกหลัก10ครับ บวกไป3 1 2 3ต่อไปลบ20ครับ ลบ0นะครับ3ลบ0ไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรนะครับ ต่อไปลบหลัก10นะครับ ลบ2 1 2คำตอบที่ได้ก็คือ17นั่นเองครับ ข้อที่2ครับ42บวก3ลบ15ตั้ง42ขึ้นมาครับ บวก3นะครับ บวกเพิ่มไป3 1 2 3ต่อไปลบ15นะครับ ลบหลักหน่วยนะครับ ลบไป5 1 2 3 4 5ต่อไปลบหลัก10นะครับ ลบไป1ลบ1คำตอบที่ได้ก็คือ30นั่นเองครับ ข้อที่3ครับ2บวก46ลบ19ตั้ง2ขึ้นมาครับ บวก46บวกหลักหน่วยก่อนนะครับ บวก6 1 2 3 4 5 6ต่อไปบวกหลัก10นะครับ บวกไป4 1 2 3 4ต่อไปลบ19นะครับ ลบหลักหน่วยก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ต่อไปลบหลัก10ครับ ลบไป1 1คำตอบที่ได้ก็คือ29นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่4ครับ12บวก7ลบ11ตั้ง12ขึ้นมาครับ บวกไป7ครับ บวกหลักหน่วยนะครับ1 2 3 4 5 6 7ต่อไปลบ11นะครับ ลบหลักหน่วยก่อนนะครับ ลบ1 1ลบหลัก10ครับ ลบ1 1คำตอบที่ได้ก็คือ8นั่นเองครับ ต่อไปครับ ข้อ5 9บวก11ลบ10ตั้ง9ขึ้นมาครับ บวก11บวกหลักหน่วยก่อนนะครับ บวกไป1 1ต่อไปบวกหลัก10ครับ บวกไป1 1นะครับ ต่อไปลบ10ครับ ลบหลักหน่วยก่อนนะครับ ลบ0ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ ต่อไปลบ1นะครับ ลบตรงหลัก10 1คำตอบที่ได้ก็คือ10นั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆ อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจสามารถไลน์ส่วนตัวมาถามหรือดูคลิปอีกรอบโดยกด slow motion ใน YouTube นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย